พี่น้องมาเบิ่ง ตัวผู้เด้อ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยมันจักเดือนละพอ ผมว่างัวได้ประมาณเจ็ดเดือนกว่าๆ เจ็ดเดือนได้บ่ เจ็ดเดือนได้บ่
เจ็ดเดือนนี่นะ
ประมาณเจ็ดเดือนเนาะ เมตรสี่สิบได้อยู่ความสูงเพิ่น งัวผู้ผู้น้อยพี่น้องครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเอา ดึงดึงดึงออกข้างๆไว้ดึงไม่ดิ ให้มันถึกแสงไงเออใหญ่มันหัว ดึงเพียนย่องเออนี่แหละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยพอ ทีมงานอุทุมพรนี่แหละครับ เจ็ดเดือนกว่าโอ้ตัวนี้เขาทาอยู่เลยพี่น้องมึงแข่งขาเราเด้อ พับหนามันได้นะพอเนาะ
หน้าตาไข่อยู่ดอก
เจ็ดหนาตาไข่อยู่เด้
แข้งขา
โอ้แดงแดงแข็งบนขาเรา
แข้งขาครับ
เบิ่งถ่ายเบิ่งถ่าย อ่าอ่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท ใส่เลขมาโทรศัพท์
โอ้
เบอร์
ด้วยเลขโทรศัพท์
ครับศูนย์
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สามหกเก้า
สามหกเก้า
สองแปดห้าหนึ่ง
สองแปดห้าหนึ่งเอา สิบห้าร้อยพี่น้องครับราคาสมราคาอยู่ดอกมันกับ เจ็ดเดือนกว่า ราคาของเราอยู่เฮ้ย สิบห้าร้อยพอเอาอยู่ไหนเฮาวะ ป่ะเชื่องดีวะ เชื่องดีครับ มาเบิ่งคือผ้านั่งเราที่นี่ เมื่อแห้ง <laughs> เมื่อแห้งเลยเว้ย โอ้ย ทีมงานโพสี โพสีสุวรรณโอ้ยง่วงเงียบอยู่แล้วพี่น้องท้ายสนามแห้งได้เงียบบ่ที่นี่ แปดโมงเช้าแล้วครับ มันก็ซื้อถือคือเก่าเวียด เฮาห้องเฮาห้องสองมือมันก็ให้สองมือรอดอยู่หั่นอยู่ โตใหญ่บักใหญ่หนึ่ง คันบ่มีเวียดมาซอยซื้อก็ลำบากอีกแล้วพี่น้องใช่ล่ะ ให้เบิ่งตัวนี้ตัวนี้ เบิ่งพวกนี้ ตัวตัวนี้ แม่ลูกง้อง้อพ่อใหญ่บ่แม่ลูกตัวนี้
ครับได้ลูกนี่บ่
ครับ
ขายแล้วแม่มันยังลูกมัน
โอ้ลูกมันหลายปานใดหรือเอาเท่าใด
มันยังอยู่แปดพันเขาว่ะ
แปดพันบ่
นี่ยังแม่ลูกนี่
ลูก ยังแม่ลูกเหลือครบนี้เนาะ
ครับ
ตัวนั้นแปดพันเนาะ
ครับ
ครบนี้หลายปานใด
ตัวนี้หาพันหา
หมื่นห้าพันห้า
บ่ตัวนี้หาพันหาตัวเดียวขันจะเอาตัวเดียว
โอ้ตัวเดียวห้าพันห้าต้นแม่
ทั้งแม่ทั้งลูกกับมื่นหาพันหาคือเขา
หมื่นห้าพันห้าคือเก่า
เออ
ลูกแม่ โอ้
กินนมหนูแล้วผูกต่อจากกันกินนมหนูแห้ง
กินนมเหมือนยังคักเลยเนาะ อู้นมบักใหญ่เลยเนาะ
เออ
เอา
กินนมหนูโหด
นี่แน่นอนตัวนี้
ตัวนี้
ขายไปละ
ของพ่อนะผม
โอ้เอาเอาเบอร์มาใส่กันเลยเบอร์มาใส่กันผมก่อนเรียกเรียก
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
เจ็ดศูนย์เก้า
เจ็ดศูนย์เก้า
สองเจ็ดสองสาม
สองเจ็ดสองสามโค้งมันขายหายไรไปไหนเข้ามาไหน
ครับ ขายขายเก้าพันกว่า
โอ้เออพี่น้องง้อโค้งก็ รอดทุกตัวแล้วรอดหมื่นทุกตัวเนี่ยสังเกตแล้ว
นี่ตัวตัวนี้เขาให้หมื่นหนึ่งบ่หารขาย
นั่น บ่ขายแล้วง้อโค้งพี่น้องอยู่ในเกณฑ์นี้มัดทุกตัวเลยเมื่อกี้จ้วงไปสี่หาเจ้าสี่หาคนน่ะ
เออ เออ เออ
ง้อโค้งอยู่มือรอดทุกตัวเลยพี่น้องครับ
ราคากี่ไรแห้ง
ขี้ลายแห้งเมื่อใช่แล้วง้อเจ้าขายเมื่อล่ะ
<laughs> ผมได้กล้วยมาขายแล้วไปหรอ
โอ้ มาเลยเนาะมาเนาะเนี่ยก็ไล่บ่
พอได้เลี้ยมเนี่ย
เอาขันทำมาถือมันกันมันถ้าถ้าไหนมาถืออย่างไรก็ได้กำไรไหน ถ้าไหนมาแพงนี่ก็เจ็บหัว พยายามเอาพี่น้องครับ แกะไปทีละโต้สองโต้ เหล่อะไรไปเนี่ยวะอุ้ยเหยียบตีนกูซะบ่นี่ของพ่อบ่ โอ้ยเหล่ของเจ้าบ่พ่อ ไล่ไปไหน ตุ๊บครับ
แปดพันห้าครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าไป เอามันออกไปไกลๆนะมันสิตั้มกันตอนนั้นเขาเงาแปดพันห้า ถอยกันเว้ยมันดื้อ เดี๋ยวเด้อ เอาตัวนี้ล่ะ ของเจ้าอะพอ ตัวนั้นแปดพันห้าเด้องัวเหล่ตัวนั้น นี่ไรไปไหนตัวนี้
ก็เนี่ย ขายแม่มันแล้วครับเหลือแต่ลูกมัน
ลูกมันสิเอาไรไปไหน
ลูกมันว่าจะเอาแปดพันครับ
ลูกมันสิเอาแปดพัน
เออคนไหนหกพัน
เพื่อนไหนหกพันแล้วตัวนั้นแปดพันห้าเนาะใหญ่กว่ามันหน่อยนึง แม่มันขายอะไรไปไหน
แม่มันขายหมื่นพันครับ
โอ้ซื้อได้ถือซื้อได้ดีเลยเนาะคนซื้อไปเนาะบักใหญ่นึงพี่น้องครับ แปดพันแปดพันห้า แปดพันห้างวยเล่ ตัวนี้ขายไปไรไปไหนโอ้เพิ่นขายเนาะ
ตัวนี้ขายแปดนาครับ
แปดสิบห้าอุ้ยงัวโค้งราคาหลอดหลอดหลอดมือทุกตัวเลยเนาะตัวนี้เนาะ
ครับครับ
เอาเบอร์มาใส่งัวเล่ผมไม่รู้
เบอร์บ่
ครับ
ศูนย์ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่สามห้า
สี่สามห้า
เก้าเก้า
เก้าเก้า
สี่สาม
สี่สามแปดพันครับแปดพันหาตัวนั้นได้ครับทั่ว โอ้เขาถามงูเหล่น้ำจ่องมันอยู่ว่าให้ทางงูเหล่เนี่ยพอแล้วครับมันพ่อกระทายให้ได้พี่น้องผมผม ผมสิยางไปเป็นหนาไปหนาไปตัวมันเจอตัวไหนกระทายนะไม่ผมสิบ่เลือก มือนี้ง้อ มือนี้ง้อง้อแม่หน่อยๆหลอด
หกพันสอง
เจ็ดพันแปดพันเด็กๆเขาขายอยู่ง้อสาวหน่อยๆครับ นี่เรียกตัวนี้ โอ้ง้อเสียหน้าหอย เอาวะดีได้ได มาบ่ทีมงานทำมาบ่ โอ้ยได้เขาไปบ่ได้เขาไปเดือนกว่าเลยเว้ยมัวแต่ไปขายปุ๋ย ออกขายปุ๋ย ผมหน้าที่ผมผมกับ หน้าที่ไผหน้าที่มันพี่น้องครับมีอาชีพหลายๆอาชีพดีสุดแล้วอย่าอย่าเป็นอาชีพเดียวอุ้ยงัวเสียหน้าหอย <laughs> งัวเสียหน้าหอยเอาพี่น้องครับกกไม้นี่จนมันลามไปจนมัน จนมันสิล่มเลยได้มันระบับลามแล้วไว้ เสียหน้าหอย ช่วงนี้ปุ๋ยอย่างอื่นหน่อยนึงครับพี่น้องเพราะว่า เขาแคนเซิลคำสั่งไหมแถวชายแดนผมผมมีส่งแถวน่าจะรวยน้ำยื่น แคนเซิลหมดเลย <laughs> หมดบ้านปุ๋ยไปได้ที่ออกไปบ้านปุ๋ยไปได้มันก็สิระเบิดเขา ก็ต้องอดทนก่อนจัก หน่อยนึง
ไปไป
นานี้เลยผ่านเลยฤดูกาล ฤดูกาลปุ๋ยนานี่ผมหยุดเลยพี่น้องครับ เขาเขามีคำสั่ง แคนเซิลคำสั่งออเดอร์ซื้อนะ มันไปวานบ่ได้พี่น้องมันย่านระเบิดกันนะ ย่านระเบิดลงเนาะ เขาเป็นยังครับพี่น้องศูนย์ไปหน่อยนึง สอง
ห้องแปดที่ผาเอามาที่โตเหลือตัวเดียวดิ
โอ้เหลือตัวเดียวเนาะ
ครับผม
เป็นไงวาลินเป็นไงเฮาส่วนดีบ่ว่าสิไปลอยอยู่อาทิตย์นี้
ก็
ก็ได้อยู่เนาะ
เพราะอะไร
ผมที่แย่เลยดีปุ๋ยขายบ่ออกแม่เขาเขายกเลิกคำสั่งเด้
บ่ โอ้ย
มันถือระเบิดกันดิ
ไปบอกให้ฝนตกก่อนจะได้ขายปุ๋ย บอกฝนตกปั๊บได้ขายเลย
<laughs> ได้ขายเลยเนาะ คุย ผมตั้งกล่องมากล่องกล่องมันหลอกตาไหม
เมื่อนั้นเอิ้นกับประท่านไปอุบล
บ่
ยางละลัดไปผมอยู่รอบักเจียวล่ะ
บ่
อยู่เถียงหน่อย
เออเดี๋ยวจะเจออาทิตย์นี้ อาทิตย์นี้ว่าสิไปวารินอยู่พี่น้องว่าเดี๋ยวไปมาสองอาทิตย์แล้วไปสลับระหว่างวารินกับยโสธรเอ้ยร้อยเอ็ดครับ แปดสิบห้าเนาะพอเนาะ
อ่า
อุ้ยงามอยู่เลยสาวดึงออกมาดีๆเบิ้งดึงให้มันให้มันไปก็อีอี อีจอยนั่นนี่ ทีมงานเฮาพี่น้องครับเจอทักกับทักกันนะ แปดสิบห้าเด้อ อามาสี่ได้ขายสามก็ถือว่าหมานตัวนี่วะ เอา เพิ่นว่าหมาโอ้ตัวนี้งามอยู่งามอยู่ แม่สาวงามอยู่งามอยู่เนาะ งามอยู่งามอยู่แม่สาว แม่สาวแปดสิบห้าเด้อแปดสิบห้า อายุประมาณเจ็ดเดือนเจ็ดเดือนได้ปะ เจ็ดเดือนได้ปะ
ประมาณนั้นล่ะครับ
เจ็ดเดือนแปดสิบห้าแม่สาว น้ำลางยาวเป็นเส้นกระปุนเลยเนาะ <laughs> เอาเบิ่งหน้าสวยๆจำๆมาสี่เหลือสาม
เห็นผู้บ่าว
เทียนผู้บ่าวทีมงานน้องหมีพัฒนาครับน้องหมีพัฒนา
เอ๊ะ
เอาเบิ่งเอาหน้าตารอ
ท่านได้เว้าอะไร
เอาเบอร์มาใส่ที่ไหนเร็ว
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์เจ็ดสามสองห้าห้าครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์เจ็ดสามสอง ห้าห้าห้า
หาสามตัว
ครับผม
เอาจะได้ทั่วเพียงแปดสิบห้าพระพระสื่อเนาะนั่นน่ะเนาะ
ครับ
พระสื่อก็คือหมานอยู่มันนั่นเนาะคนโทษของไทยมันนั่นเอา
ถึงลอตเตอรี่สิเลี้ยงดอกค้า ทายให้มันได้ขาย
<laughs> เจอกันอาทิตย์แหละผมไปอยู่ดอกอาทิตย์นี้
ครับครับ
อาทิตย์นี้ไปอยู่ เอา อาทิตย์นี้เจออาทิตย์นี้
เอาโต้บ่เรื่อยไรจะขายก่อนได้ล่ะ
เออ คันผู้ใดอยากได้ไว้ก็ให้โทรมาเนาะ
ครับ
คันเพิ่นบ่ได้ปล่อยก็โทรตามฮอดบ้านเอาบ้านน้องหมีครับน้องหมีอำเภอราศีสไลย อย่ายิ้มดีๆเบิ่ง เออ ไปจะลงให้ดอก เอาย่ามีหลายตอนในพี่น้องคลิปโชคดีนี่ผมผมจะลงทั้งหมดห้าช่องเด้อไปเบิ่งไปไล่เบิ่งเอา ลงช่องเดียวเบิ่งบ่จบลงหาช่องไม่หาช่องหาช่องทยอยลงเอามีโชคดี YouTube Thailand แล้วก็พานุมาต Channel แล้วก็อ่า มีโชคดี YouTube Thailand และพานุมาต Channel และ Facebook สองช่องคือโชคดี YouTube Thailand เพจแล้วก็โชคดี YouTube Thailand โปรไฟล์ครับผม เบิ่งเอาหลายช่องเอาพี่น้องไล่เบิ่งเอาเห็นตอนไหนก็เบิ่งเอาตอนนั้นนะ เฮ็ดช่องเดียวมันบ่ไหวพี่น้องครับเวลาช่องถือมีปัญหาถือแดงยังมาเฮายังมีช่องอื่นสำรองครับผมเคยเฮ็ดแล้วช่องเดียวถือแดงมานี่ครึ่งปีนะมันยังปลดปลดล็อกให้เฮา ตอนนั้นมันระวังคำพูดคำจานิดนึง ครับ เดี๋ยวนี้ไปไปให้ไปให้ ไปด่าคนในช่องกับไปไหนพี่น้องมันมันบอกบอกบอกช่องเลยไป เบิ่งนำกันครับ ไว้ ถ่ายไปแต่มาพอเล่ตัวหนึ่งวะเฮ้ยเตอร์หรือเล่บ่ดีฮึ เล่ เล่บ่ หูแม่ โอ้แม่แม่แม่เอา พอละพอละตัวหนึ่งโอ้ยเดี๋ยวฮัลโหลฮัลโหลร่างพี่น้องเดี๋ยวให้เราบอกแล้วกัน เล่เด้อพี่น้องเล่น้อยๆสาวน้อยๆน้อยๆ <laughs> ผ้าออกสนามเลยเจ้าของไล่ไปไหน เจ้า ขายไปแล้ว
แล้วก็
ขายไปแล้วตัวนี้
มันซื้อไป เลี้ยงตัวล่ะ
โอ้ขายตัวไหนขายไปไหนไปไหน
หมู่ว่าน้ำกันซื้อไปเลี้ยง
ขายไปไหนเท่าไหร่
ก็หมื่นหกร้อยเพิ่นทำไมล่ะเพิ่นว่า
ลูกกับแม่
ขายลูกมันออก
ลูกกับแม่ขายไปเรียบร้อยหมื่นก็หกร้อยวะ
บ่เขาซื้อมาเลี้ยง ลูกน้องซื้อมาเลี้ยง
ผ้าบ่ โอ
เอาเมื่อบ้าน
้ เอาเมื่อบ้านโอ้คนคนซื้อเอาไปเลี้ยงครับ ซื้อได้ซื้อซื้อว่าซื้อได้ราคาอยู่ในหมื่นกับหมื่นกับหมื่นกว่าบาทนี่เนาะ
เออเออ
แม่ลูกเนี่ย
สองตัว
สองโต
ซื้อไปขุนไว้แล้วก็เอามา
ทีมงาน
แล้วมัน
ทีมงานสลงทาคือยังนั่งโซโลเซเลนะ
<laughs> มันขายเบิด
มานบ่ว่า ใครเบิดบ่
สงสัย
เดี๋ยวเดี๋ยวเพราะว่าปกติ
พองัวอยู่ไหนมันหลาย
ปกติปกติเพิ่นสิเพิ่นสิมายื่น เวลานี่สองโมงเช้าเพิ่นสิยื่นเต็มเลยเนาะ
เออเออ
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์แล้วก่อน
ไปเบิ่ง
สัมภาษณ์แล้วก่อน เดี๋ยวไปทำสัมภาษณ์ทีมงานสำรองถามก่อน มานมานบ่วะ แกะไปเรื่อยพี่น้องครับ ใช่ละขั้ว
ซื้อเขา
ซื้อไปแล้วบ่เอาไปต่อหมื่นบ่
บ่เอาไปหาเปลี่ยน
หาเปลี่ยนเขาบ่ หมูตัวนี้ลายปานไหน
ซื้อหมื่นสองพัน
มันได้ยาวเด้ เนาะ สูงเมตรห้าสี่สิบแปดสี่สิบเก้าหมื่นสองโอ้คุณพ่อคอมเมนต์เฮา ซื้อเรียบร้อย สิบสองพ่อซื้อเอาอยู่ดอก โอ้ เอา มามามาปิดคลิปก่อนเอาเปิดต้นต่อไป มาพี่น้องเบิ่งเด้อสีเจ็บเจ็บเลยพี่นี่ สีเจ็บตาเลยพี่น้องถึกแดดให้ไปงาม เจ็ดเจ็ดเจ็ดเดือนได้ปะอายุเพิ่น เจ็ดเดือนได้ปะ
อ่า
เหลือตัวเดียวตัวนี้ปะ เปิดเท่าใด
หมื่นสิบห้าร้อย หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
โอ้ยถือลงมาอีกพี่น้องเอ้ยเบิ่งจีล่ะ นี่พี่น้องงัวแบบนี้เด้อพวกเวียดมันมักเด้มันเอามันเอาไปผสมเนาะ มันซื้อไปไปเป็นแม่พันธุ์อนาคตข้างหน้าน่ะมันฉลาดเด้มันซื้อถึกๆมันต่อมันใส่มันใส่รอด
มันให้รอด
นั่นเฮาฮู้เฮาทายจนแต่ข้างหน้ามาหอดมันให้รอด
นี่มันมาสองรอบแล้วนี่
รอดแปดรอดเจ็ดรอดแปดอย่าไปขายใจอ่อนเด้อกลับไป เห็นว่าผมทายจนหูข้างหน้ามันต่อต่ออีกคันผู้ใดใจอ่อนก็ขายเด้เฮาเฮายังมีตลาดต่ออยู่เลยเห็นบ่หมื่นสิบห้าร้อยพี่น้องครับเอ้ย
งาม ตำหนิทุกอย่างเลย
เดี๋ยว
หางเลิกหาง
เดี๋ยวขายแท้เดี๋ยวจะลงลงเฟซบุ๊กเดียวกันเนี่ย เมตรสี่สิบความสูงปี
บ่บ่บ่ถึง
เอ้ย บ่ถึงบ่
ร้อยสามสิบ
สามสิบแปดเนาะ
สามสิบ
เออหมื่นสิบห้าร้อยทีมงานว่างหิน ตลาดมันยังเปิดอยู่วันอาทิตย์หัดบ่มีหรือมั้ง บ่มีคนไปขายมีคนไปขายบ่
เดี๋ยวหมด
หมดคือเก่าบ่ ไปมันบ่คุ้ม
ทีมงาน
ฮะ
ทีมงาน
มันมันหน่อยเนาะ
มันก็คุยกันดี
โอ้เอาเอาเบอร์มาใส่เร็ว
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
หกสี่แปด
หกสี่แปด
เจ็ดเก้าห้าหก
เจ็ดเก้าห้าหกอยากได้โทรเอา ฮะ
ครบโบสครบเครื่อง
ใกล้สิขึ้นเลยนี่มันชนะส่งมันเนี่ย โอ้บ่ถึงบ่ถึงปีกว่าๆได้ขายว่าเมื่อวานน่ะ
โตเบิดโตเป็นเลย
อู้ มีหยังมาอะไรเขาเขาก็ขายกันหมดนะ
ผมจะมาแต่หาโมงเอา
ได้ขายยัง
ผมได้ขายสองตัวผมก็ได้ขายสอง
นี่เหลืออยู่วะนี่
ผมขายคู่นี่สองหมื่นนิดหน่อย
บ่
นี่คู่นี่
สองหมื่นนิดหน่อยเอาท่าน
เออดูถึงว่ามันสองหมื่นนิดหน่อย
ของของค่อยเรียนเพิ่นขายนี่บ่
จากคนหนึ่ง
ว่าบ่ได้ถามเพิ่นผมผมรีบๆนะ
ยังมั้ง
โอ้เหลือตัวนี้ของอ้ายตัวนี้นะ
ผมปัญหาดิ
ตัวโลพันห้า
อืม
อาม่าว่าจักตัววะ นั่นๆมันมันมาตองว่าตัวนี้ มันต่อให้แปดพัน
บ่ตัวนี้
เออมันมันจะเอาหมื่นหมื่นสิบห้าร้อยงัวแม่พัน
มันจะเอาหมื่นหนึ่งมันจะเอาหมื่นหนึ่งเลยเห็นว่าจะเอาหมื่นหนึ่ง
เออ บางไหนมันต่อยางไปสามร้อยแล้ว เอองัวดีเขาอยู่ต้นต้นงามอยู่ต้นงามอยู่มันไม่ยอมหรอกเดี๋ยวน้องมันยางคนไปมาอยู่นั่น
มันมันมาสามเที่ยวแล้ว
<laughs> มันเที่ยวยางมาสามร้อยเลย <laughs> อย่าขายมันเด้อไอ้ยาลีพอเลยขายอะไรวะตัวนี้ มันมาถามเลยว่าง่วงสินี่ ฮะมันต้องมักบ่ โอ้มันเป็นผสมบ่นาคบ่ ลายปานใดง่วงนาคนาค ตัวนี้ลายปานใด
หกพันหามันบ่ให้
หกพันห้าหมื่นหกพันห้า
เขาหายแต่หาพัน
เขาให้แต่ห้าพัน โอ้ตัวนั้นแม่นบ่ ของเพิ่น หกพันห้า โอ้หมานหมานมาแล้วลูกพี่ไอ้ มาแล้วบ่นั่น ตัวไหนเท่าไหร่ <laughs> จากตัวละสี่สี่สี่พันหาเลยหรือตัวสามพันหาไปแล้วผมทายมือเสาวันนั้นโลกเทียบสมเราขายไปแล้ว
ครับปัญหา
เออโอ้ยกูผูหน่อยไปขนดีๆกำไรเห็นเลย
อยู่มองได้เหรอ
กูตั้งนานอยู่พูดอยู่กกกกไอ้กกสะเด้าคนเพิ่นเสื่องมาอยู่นั่นมันว่ามันย่านงูย่านเหยียบเพิ่นว่ามันตัวน้อย <laughs> ขายไปแล้วพี่น้องตัวไอ้แฝดฟ้าแฝดเพิ่นนั่น เบิดเลยได้ง่วงมาทีนี้ผมสิย่างไปหาเสี่ยวผมก่อนเดี๋ยวมาเป็นเดือนล่ะเสียหมดเฮาไป